สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายหน้าท้องล่างด้วยกันนะคะ 10 ท่าที่น้องหมิวนำมาแบ่งปันทุกคนค่ะทุกคน น้องหมิวก็ยังไม่เก่งมากนะทุกคนตามนี้เลยจะทำไปแบบ burn สุดๆ <laughs> ไปเลย เตรียมท่าตามน้องหมิวเลยนะคะ ค่ะ ท่าแรกนะคะ เราก็จะเตรียมท่าทุกคนนะคะ ตามน้องหมิวเลยเนาะ น้องหมิวก็จะนอนลงไป ราบลงไปยกเท้าขึ้นขาอยู่ประมาณในวิดีโอน้องหมิวเลยนะคะ เราจะทำแต่ละท่า 30 วิค่ะ เริ่มจากยกแขนทั้งสองข้างขึ้นไปด้านซ้าย ด้านขวานะคะ แต่ละท่าจะทำ 30 วินาที ทุกคนตามน้องหมิวเลยค่ะ เรื่อยๆ ซ้ายขวา เก่งหน้าท้อง หายใจออกเวลาใช้แรงนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนะคะ โอเค เสร็จแล้วพักท่าที่1จบไปแล้วเก่งมากค่ะทุกคน ต่อไปท่าที่2เราก็จะยกขาขึ้น อ้าขาแล้วก็ยกเข้าตัวนะคะ ตั้งท่าค่ะทุกคนเอาแขนพิงไปก่อนเนาะ เพื่อตั้งหลักตามนี้เลยค่ะ แต่ละท่าเราเริ่มทำ 30 วิทุกคนไปเลย เข้า ออกนะคะ เข้า ออก แยกขา ดึงเข้า ดึงออก ดึงเข้า ดึงออกเก่งมากค่ะทุกคน ท่านี้นะคะ 30 วิ ครบ 30 วิน้องหมิวจะเอาลงนะคะ อีกนิด อีกนิด ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เย้ 30 วิแล้ว แทนแทน เก่งมากค่ะทุกคน ต่อไปค่ะ ท่าที่3 แตะเท้าลงนะคะ ยกเข่าขึ้นแตะเท้าสลับกัน พร้อมเก่งหน้าท้องค่ะทุกคน ทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคน แตะไปเรื่อยๆ ไกลแล้วค่ะทุกคน 30 วินะคะ ทำไปสลับขวา ซ้าย ขวา ซ้าย เก่งขาตลอดนะคะ ไม่เอาขาลงสุดนะคะ เราจะเก่งตลอดนะคะ ครบ 30 วิแล้ว แทนแทน ต่อไปนะคะ เราจะขึ้นท่าที่ 4 ยกขาขึ้นเก่งไว้ตลอดค่ะ แล้วเราก็จะอ้าขาเข้าออกเก่งนะคะ ไว้ตลอดแบบนี้เลยทุกคน เบิร์นสุดๆ เหมือนไม่ยากแต่เบิร์นมาก 30 วิค่ะ ในท่านี้ทำไปค่ะ เมื่อยังไม่ถึง 30 วิน้องหมิวก็จะไม่เอาลง น้องหมิวก็จะเกร็งไว้แบบนี้ หายใจเข้าหายใจออกตลอดนะคะ อย่ากั้นลมหายใจนะคะสำคัญมาก ใกล้แล้วอีกนิดอีกนิดทุกคนรู้สึก burn มากน้องหมิวก็รู้สึกเก่งมากค่ะ ครบ 30 วิแล้วสุดยอดสุดยอดสุดยอด ต่อไปเราจะต่อท่ายกขาขึ้น reverse นะคะทุกคนอ๋อตามนี้เลย วางแขนลาบไปทุกคน 30 วิเริ่ม 1 ไปค่ะทุกคน 30 วินาที ขึ้นอึบ ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลงเก่งมากทุกคนไปเรื่อยๆทุกคน อีกนิดอีกนิด <laughs> ที่มาของคำว่าอีกนิด ขึ้นลง ขึ้นลงทุกคนเก่งมากเรามาครึ่งทางแล้วนะคะ อย่ายอมแพ้ค่ะทุกคน ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงเก่งมากค่ะทุกคน ใครไหวทำต่อนะคะ ครบ 30 วิทุกคนเก่งมาก น้องหมิวเป็นกำลังใจให้สุดยอดสุดยอด เมื่อกี้ reverse front planche เสร็จนะคะ ต่อไปเป็น full planche นะคะ เราจะกางขา ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ยกแขนขึ้นสลับซ้ายขวานะคะ 30 วิค่ะ ตามน้องหมิวเริ่มทำเลยจ้า ไปอีกนิดจ้า เก่งมากทุกคน อึบอึบอึบ เรามาครึ่งทางแล้วนะคะ เราก็ทำต่อไปทุกคน อย่ายอมแพ้อีกนิดอีกนิด <laughs> เย้ อีกนิดเดียวใกล้จะเสร็จแล้วจะ 30 วิแล้วเร็วมากทุกคน นะคะ เก่งมากครบแล้วเห็นไหมน้องหมิวบอกแล้วว่ามันเร็วจริงๆนะ อึบอึบอึบไปยกขาค้างไว้นะคะ แล้วเราก็จะเอาแขนสลับกัน เอาหัวลงไปนะคะ อย่าเกร็งศีรษะเนาะ แล้วก็จับหัวไว้ทีละข้าง แล้วก็สลับแตะไปมา 30 วิเหมือนเดิมค่ะ น้องหมิวเริ่มไปแล้ว ไปเลยทุกคน ทำตามเลยค่ะทุกคนนะ อึบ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 อีกนิดอีกนิด <laughs> เก่งสุดๆเลยทุกคน ใครมาถึงท่านี้แล้วนะ ทุกท่านเก่งมากนะ จับแตะไปค่ะ ซ้ายขวา ขึ้นสุดได้เท่าไหนเท่านั้นค่ะ น้องหมิวก็ตามนี้เกร็งหน้าท้องตลอดพร้อมกับหายใจเข้าหายใจออกนะคะ เยว 30 วิเร็วมาก อีกค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไป ต่อไปเลยจ้า ถ้าต่อไปค่ะ คันช์ข้างนะคะทุกคน เราจะ ไปเลยค่ะ เริ่มจากขวามือก่อนน้องหมิวเนาะ ก็ ไปตามนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ตั้งหลัก ตั้งหลัก อ่ะ พยุงตัวขึ้นมาใหม่ โอเค ไป เริ่ม 30 วิค่ะ เก่งมาก เก่งมากทุกคน ไปค่ะทุกคน สุดยอดมาก ทำทีละข้างนะคะ สลับกันมา ข้างละ 30 วิเนาะ ก็จะได้ 1 นาทีพอดี อึบอึบอึบสุดยอดทุกคน อีกนิด อีกนิด โอ้ เก่งมาก ครบแล้วทุกคน เราผ่านมาได้ โอ้ สุดยอด น้องหมิวก็ burn มากจ้า ความสม่ำเสมอค่ะ อีกข้างหนึ่งอ่ะตั้งหลักขึ้นมาทุกคน สุดยอด เรามาจะเสร็จปลายทางแล้ว ในคลิปนี้ อึ๊บ อึ๊บ <laughs> 30 วิทุกคนเหมือนกันนะคะ ทำไป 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 โฟกัส โฟกัส ใกล้แล้วทุกคน อีกนิด อีกนิด เนาะ เราใกล้แล้วอีกนิดจริงๆ <laughs> สุดยอดทุกคนเก่งมาก ใครมาถึงท่ากับน้องหมิวนะคะ สำหรับคนเริ่มใหม่นะคะ ต้องค่อยๆทำ น้องหมิวก็เป็นกำลังใจให้ ท่าที่ 9 ผ่านไปแล้วทุกคนสุดยอดมาก ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ วันนี้ได้ 9 ท่า ต่อไปท่าที่ 10 ทุกคน เราจะยกขาไปข้างหน้าทุกคน แล้วก็จะอยู่นิ่งนะคะ ทำความสงบ ท่านี้เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ก็มีอะไรเนาะ <laughs> ให้เราโฟกัสนะคะ อย่าลืมลมหายใจ สังเกตลมหายใจตัวเอง อย่ากั้นลมหายใจเนาะ เราจะไม่กั้นลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆทุกคน ไปค่ะทุกคน หายใจเข้าหายใจออกนะคะ อย่าลืมท่าสุดท้ายแล้ว ทุกคนเก่งมากนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน สุดยอด 30 วิผ่านไปอย่างรวดเร็ว น้องหมิวขอปรบมือให้ทุกคนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ใครทำไม่ได้นะคะ เริ่มจากท่าง่ายๆ เริ่มจาก 1 นาที 2 นาที ไปค่ะคลิปหน้า